ก็เรียบร้อยนะครับผม ตีไม้เดียวกินเลยนะครับ หมายก็เป็นหมายข้างๆทางนะครับหมายทั่วๆไปใครก็เข้าถึงนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ นี่ครับ กัดมันมาจากนรกนะครับสีใหม่นะครับ all new ตัวนี้เป็นสีขาวเหลืองแดงนะครับ นี่ครับช่อน ตัวนี้น่ามีมาครึ่งโลนะครับนี่ครับ กัดปลายปากนะครับตัวนี้ นี่ครับ มีตัวโดนแน่นอนครับผม นี่ครับฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับมันมาจากนรก สุดยอดจริงๆครับ